โอเค สำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องความรักนะคะ มาดูกันว่า สิ่งที่เขาทำ สิ่งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ มันคืออะไรกันแน่นะคะ มันเป็นความรู้สึกอะไรของเขาถึงได้ทำแบบนั้นนะคะ บางคนอาจจะเจอเหตุการณ์อีหยังวะ คือแบบอะไรอะทำอะไร มันตกลงมันคืออะไร นะ อ่ะ มาดูกันเนาะ มีทั้งหมด 4 กอง มีกองที่ 1 นี่นะคะ 1 2 3 4 เลือกกองที่รู้สึกว่า ดึงดูดสายตานะคะ แล้วก็กดที่ time stamp นะ ที่ time stamp ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ กดที่ตรงข้างล่างของคลิปนะคะ จะมี time stamp อยู่ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ โอเค มาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เขาทำมันคืออะไรนะคะ หนึ่งไม้เท้า Knight of Pentacles ค่ะ Hangman Hand of Cards ค่ะ Take a chance with option not showing hand Decrease ค่ะ Try not to act Talk to God อันนี้เอาไว้เป็นคำแนะนำเนาะ ถามว่าสิ่งที่เขาเป็นยังไง คือเขานิ่งใช่ไหมคะ เขาดูไม่แสดงออกอะไรเลย ดูเหมือนประมาณว่า ไม่ไหวติงเหมือนเราคุยกับกำแพงอยู่ ทำอะไรไปก็ดูเหมือนแบบ เอ้า เข้าใจปะเนี่ย รู้สึกอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็ดูเหมือน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันดูความรู้สึกเขาดูลดลง คุณรู้สึกแบบนั้นดีกว่าค่ะ คุณรู้สึกดูลดลง แต่ว่าในตัวเขานะคะ สิ่งที่มีอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้ว่าเขาทำตัวเหมือนคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาอะค่ะ เขาแสดงออกแบบนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาเป็นตอนนี้ค่ะ เหมือนเขากำลังรอดูอะไรหลายๆอย่างอยู่นะคะ ในชีวิตเขาไม่รู้ว่าเขามีแบบเริ่มไปเริ่มงานใหม่ หรือว่าทำโปรเจกต์ใหม่ หรือมีอะไรใหม่ๆในชีวิตของเขาหรือเปล่าอะค่ะ แล้วเขาเหมือนต้องไปโฟกัสเรื่องนั้นก่อนนะคะ มันเลยทำให้บางทีเขาอาจจะเหมือนแบบไม่ค่อยได้มาสนใจคุณ หรือว่าไม่ได้มาเห็นคุณในสายตาในตอนนี้ประมาณนี้นะคะ แนวโน้มจะเป็นประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ ไม่ต้องกังวล <laughs> ว่าเขาจะแบบมีตัวเลือกอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เขาน่าจะไปโฟกัสเรื่องพวกนั้นมากกว่านะ ยังอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาดูแล้วน่าจะใช้เวลานาน หมายถึงว่าเขาอาจจะต้องเหมือน หมกมุ่นใช้เวลากับสิ่งนั้นอยู่ตลอดนะคะ สมองเขาก็จะเหมือนแบบสนใจแต่เรื่องนั้นอยู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาเปิดอีกหน่อยสิว่าแล้วจริงๆแล้วเขารู้สึกกับเรายังไงเนาะ ความรู้สึกที่เขามีกับเรานะคะ เกิดตรงนี้เลย ความรู้สึกที่มีต่อเราเห็นนิ่งๆเป็นกำแพงแบบนี้แล้วตกลงรู้สึกยังไง ในที่นี้นะ บางคนอาจจะยังเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันอยู่นะคะ ยังเป็นเพื่อนร่วมงานกันอยู่ แบบว่าถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานกันอยู่เขาก็รู้สึกว่า มันยังเป็นได้แค่เพื่อนร่วมงานนี่แหละ แล้วบางคนเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มว่าคนนั้นอาจจะเป็นหัวหน้าคุณก็ได้นะคะ หัวหน้าหรือว่าเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่า หรือว่าดูเป็นผู้ใหญ่กว่าแบบนั้นเนาะ แล้วเขาเลยรู้สึกว่ามันก็ยังคงมาทำงานร่วมกันได้ลักษณะนี้นะคะ แต่มันแค่มีเรื่องที่อาจจะไม่ได้สนิทใจ ไม่ใช่ไม่เชิงว่าสนิทใจหมายถึงว่ามันมีเรื่องเนี่ยเรื่องงานเรื่องชีวิตของเขาเข้ามาทำให้เขาจะต้องไป pay attention ตรงนั้นอยู่ แล้วเรื่องนี้มันเกิดอย่างรวดเร็วด้วยนะคะแบบเร็วมาก เหมือนอาจจะเพิ่งได้รับตำแหน่งหรืออาจจะได้เพิ่งงานได้งานใหม่แบบเร็วเลยค่ะเขาก็เลยเหมือนต้องเทิร์นสมองเขา <laughs> ไปสนใจเรื่องนั้นก่อนเนาะหรือถ้าบางคนมีอยู่ในความสัมพันธ์แล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังคงมองว่าคุณเป็นทีมเดียวกับเขาอยู่นะ ยังคงรู้สึกว่ามันเป็นทีมเดียวกันเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาต้องมีการไปรับผิดชอบเรื่องพวกนั้นก่อนนะ ไม่ได้มีใครนะ จริงๆไม่ได้มีใครเขาไม่ได้แบบไปสนใจอะไรมาก ตอนนี้สนใจแต่เรื่องตัวเอง สนใจแต่เรื่องว่าจะหาเงินยังไง จะทำงานยังไง จะทำให้โปรเจกต์นี้มันเสร็จยังไง ประมาณนี้นะคะกำลังตื่นเต้นอยู่เนาะ ไพ่อยากจะแนะนำคุณว่า talk to God ค่ะ ถ้าแบบแปลตรงตัวเลยก็คือให้คุณคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุยกับ angel ของคุณคุยกับพระเจ้าของคุณนะคะ ว่า ช่วยให้เขา จะบอกว่าให้เขากลับมาคุยก็ไม่ดีเนาะต้องเรียกว่าให้เขาเหมือนประมาณว่าขอให้เขามีความสุขดีกว่านะคะ เพราะเมื่อไหร่เขามีความสุขเดี๋ยวเขาก็กลับมาคุยเป็นปกติอะค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่า อย่าเพิ่งฟังอีโก้เรามากค่ะ อีโก้ของคุณที่ขึ้นในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ทำไมถึงไม่สนใจฉันเหมือนเดิม สิ่งที่เคยทำทำไมไม่ทำทำไมต้องนิ่งขนาดนี้นะคะ อันนั้นคืออีโก้ของคุณนะคะ ว่าอยากให้เขาสนใจ ฉะนั้นฟังจิตใจของตัวเองจริงๆข้างในอะค่ะว่าตัวเองจริงๆรู้สึกกับเขายังไง ถ้ายังรู้สึกโอเค ผูกพันยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ค่ะ อันนั้นคือเนื้อแท้ของคุณ คือคุณยังปรารถนาดีกับเขาอยู่ แสดงว่าเรื่องนี้มันไม่มีอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอีโก้คุณอะคุณเหมือนเรียกร้องให้เขาสนใจอยู่นะ ฉะนั้นถ้า ใบนี้ก็เลยขึ้นมาว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเหมือนปรับให้ตัวเองกลับมาสู่ความเข้าใจแบบจิตวิญญาณข้างในจริงๆอะค่ะ talk to God เลยค่ะ คุยกับ angel คุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ คุยกับพระเจ้าของคุณนะคะ นั่งสมาธิหรือว่าทำจิตนิ่งๆอะค่ะ แล้วก็บอกเขาว่า ช่วยแนะนำหนูหน่อย ช่วยแนะนำผมหน่อยว่า จะทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจกับเรื่องความรักในครั้งนี้ในตอนนี้ยังไงบ้างกับท่าทีของเขาบ้างนะคะ เดี๋ยว angel ของคุณ God ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ เขาไม่ได้ทำแบบโดยตรงหรอกค่ะ แต่เขาอาจจะเหมือนแบบว่า อาจจะทำให้สภาพแวดล้อมของคุณแบบมันเบาลงสบายใจขึ้นนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเหมือนแบบว่า ฝากไปดูแลเขาหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ดูแลเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่คุยด้วย ก็ฝากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฝาก angel ฝาก God ฝากไปดูแลเขาหน่อยนะ ให้เขารู้สึกดี เราจะได้สบายใจอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1สบายใจได้ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เขาแค่เป็นคนแบบนั้นแหละ เป็นคนแบบแข็งๆหน่อย เป็นคนตึงๆหน่อยอะค่ะ เวลามีเรื่อง งานเรื่องอะไรพวกนี้มา เขาก็ไปสนใจเรื่องนั้นก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ Subscribe นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค กลุ่ม2 มาดูกันซิ กลุ่ม2 สิ่งที่เขาทำ อาการที่เขาทำแบบนั้น มันคืออะไรกันแน่นะคะ คอนฟลิกต์กลับหัวค่ะ 8 ดาบ Nine of Swords 6 ถ้วย Seduction ค่ะ Healing Process แล้วก็ Have Fun ค่ะ สิ่งที่เขาทำนะคะ คุณอาจจะเห็นว่าเขาอะเหมือนกลับไปคุยกับคนเก่าไหมคะ เหมือนเขาไป ดูเขาไปคุยกับคนนั้นคนนี้ เป็นคนที่รู้จักเพื่อนเก่าคนเก่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็ไม่แน่ใจว่า เอ้า ทำไมไปคุยกันอย่างนั้น แล้วดูสนุกสนานฮาเฮเชีย ดูมีความสุขมากขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรคะ มีการใส่อารมณ์ในการพูดด้วยนะ แล้ว แต่ในจุดหนึ่งอะค่ะ สาเหตุที่เขากลับไปคุยอะค่ะ มันน่าจะมีเรื่อง เขาน่าจะมีเรื่องอะไรสักอย่างภายในใจเขานะคะ ก่อนหน้านี้น่าจะมีเรื่อง แล้วคนเก่า เพื่อนเก่า หรือคนเก่าเนี่ยค่ะ เขาน่าจะมีเป็นคนที่รู้เรื่องนั้น หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนั้น เขาก็เลยเหมือนต้องไปปรึกษาค่ะ ไปปรึกษาไป เขาเหมือนไปขอความช่วยเหลือค่ะ ถามว่ามันมีอะไรแบบนั้นไหม ก็ไม่มีนะคะ <laughs> ดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ เพียงแต่ว่าเขามีปัญหาจริงๆค่ะ ปัญหาหลายๆอย่างในชีวิต ซึ่งคนนั้นน่าจะพอรู้ค่ะ ก็เลยเหมือนไว้ใจที่จะขอคำปรึกษาจากคนนั้นนะคะ แต่ไม่ได้มีความแบบ ไม่ได้มีความ เขาเรียกว่า ไม่ได้มีความรักใคร่หรือว่าจะไปจีบอะไรกันแบบนั้น ต่อให้มีนะคะ ก็จะเป็นแค่เหมือนหยอกเล่นๆเฉยๆอะค่ะ เนาะ เพราะตัวเขาเนี่ยมันมีเรื่อง healing process แล้วก็มี8ดาบเนี่ย มันเหมือนกับเขาต้องไปเยียวยาอะไรตัวเองสักอย่าง มันเหมือนช่วงเวลาแห่งการเยียวยาของเขาอะค่ะ แล้วคนนี้เข้ามาเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการการเยียวยาของเขานะคะ บางทีบางเรื่องเขาอาจจำเป็นต้องได้ยินจากคนนี้ค่ะ แล้วคนนี้ทำให้เหมือนมีคำตอบอะไรบางอย่างทำให้เขารู้สึกได้รับการเยียวยานะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วมันทำให้คอนฟ lict เนี่ยค่ะ สิ่งที่มันขัดแย้งในจิตใจ <coughs> หรืออาจจะขัดแย้งในเรื่องของเรื่องต่างๆ เรื่องการงานการเงิน เรื่องครอบครัวอะไรพวกนี้ค่ะ มันกลับหัวคือมันโดนแก้ไขนะคะ โดยจากเพื่อนเก่าหรือคนเก่าคนนั้นๆนะคะ แต่ว่าถามว่าใน long term มีอะไรไหม ก็ไม่มีอะไรนะคะ แค่เหมือนไปปรึกษาไปขอความช่วยเหลือให้เหมือนแบบเรื่องนั้นมันจบลงเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วความรู้สึก ที่เขามีต่อตัวคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง ถึงกับไพ่ตกอย่าเพิ่งโกรธสิ <laughs> ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไพ่กระโดดหมดเลย บางคนที่ได้กองนี้ก็จะแบบว่า ทำไมต้องไปคุยด้วยล่ะ คุยกับเราไม่ได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ดูสิว่าแล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง 5เหรียญค่ะ 8ไม้เท้า 7ไม้เท้านะคะ คนที่เลือกกองนี้เนาะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ เขาอะรู้สึกว่า เขารู้สึกพลังคุณมันค่อนข้างแรงนิดนึงอะค่ะ พลังคุณค่อนข้างแรงหมายถึงมันมี energy มีพลังของความเป็น chaser ความแบบลุกไล่ไล่ถามเขาอะค่ะ คุณอาจจะไปถามเขาแบบเป็นอะไร ตกลงเป็นอะไร คือแบบตอนนี้เธอเป็นอะไรอยู่หรอ เพราะว่าเขาน่าจะแสดงออกถึงความ ไม่สบายหรือความอึดอัดอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็เหมือนไปถามจี้จี้จี้เขาอะค่ะว่าตกลงเป็นอะไร เป็นอะไร อยากให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยในบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ตัวเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องเงิน แล้วคุณเหมือนอาจจะเข้าไปช่วย แต่ว่า คุณอยากจะเข้าไปช่วย แต่ว่าเขาไม่พูดอะค่ะ เขาไม่พูดหรือไม่ให้คุณมาช่วยเขาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มันเลยทำให้เขาเลยไม่ปรึกษาคุณนะคะ ไม่ปรึกษาคุณเพราะเขารู้สึกว่า เขากลัวว่าคุณจะไปบังคับให้เขาทำอะไรบางอย่างนะคะ บังคับเนี่ยมันหมายถึง เช่น บางเรื่องเขาอาจจะยังไม่พร้อมในการทำสิ่งนั้นนะคะ บางทีคุณอาจจะทำไมไม่ลองคุยกับแบงก์ดู ทำไมไม่คุยกับธนาคารดู ทำไมไม่คุยกับคนนั้นดูคนนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในโมเมนต์นั้นน่ะ เขาอาจจะยังไม่พร้อมอะค่ะ ยังไม่พร้อมที่จะคุยนะคะ แล้วก็ อีกมุมหนึ่งเลยนะเขากลัวคุณทิ้งเขามากเลยอะเขากลัวคุณมองเขาไม่ดีอะค่ะ ก็เลยทำให้ ความรู้สึกเขาตอนนี้คือเขา <laughs> เหมือนเขาแบบ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาคุยตอนนี้นะขอเวลาไปจัดการเรื่องราวของตัวเองก่อนลักษณะนี้นะคะทีนี้ไพ่ที่อยากจะแนะนำก็คือบอกว่า have fun ค่ะสิ่งที่คนนี้ต้องการจากคุณเลยนะคือความสนุกสนานค่ะความแฮปปี้ความบันเทิงของคุณความที่คุณเป็นคนมี energy ที่ล้นเหลือนี่แหละค่ะฉะนั้นเอา energy อันล้นเหลือพลังงานอันล้นเหลือของคุณนะไปสู่ความสนุกดีกว่านะคะความสนุกหมายถึงเมื่อเขามาคุยกับคุณเมื่อไหร่เขาก็รู้สึกมีความสุขเมื่อนั้นรู้สึกสบายใจรู้สึกสนุกรู้สึกผ่อนคลายนะคะเพราะดูคนนี้เขาน่าจะค่อนข้างเครียด มีปัญหาเยอะในตัวเองพอสมควรนะคะซึ่งเขาอยากให้คุณมาช่วยไหมจริงๆเขาไม่อยากให้คุณมาช่วยเพราะว่าเขาอยากจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะคะลักษณะนั้น ฉะนั้น have fun ค่ะมีความสุขสนุกไปกับเขานะคะเอา positive energy ส่งแผ่ไปให้เขาเขาจะได้มีกำลังใจในการแก้ปัญหาของเขาต่อไปนะคะประมาณนี้สำหรับกองที่2ก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ subscribe ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ โอเคต่อไปกอง3กอง3มาดูซิว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะมันคือความรู้สึกอะไรนะถึงได้ทำแบบนั้น2ดาบค่ะ10เหรียญ3เหรียญ Girl with Snake ค่ะ Bad attitude อันนี้ stop เนาะอันนี้เอาไว้ก่อนนะคะอันนี้เป็นคำแนะนำไว้ก่อนแล้วก็ new supportive connections ค่ะ สิ่งที่เขาทำ ไปตอนนี้นะคะในช่วงนี้ ไม่รู้ว่าเขาอะไปได้รับข้อมูลหรือได้รับความ ได้ข้อมูลหรือได้ข่าวสารอะไร เกี่ยวกับตัวคุณ มาไม่ถูกต้องหรือเปล่าอะค่ะมันมีแนวโน้มว่าเขาอาจจะได้ยินหรือได้ฟังหรืออะไรพวกนี้มาแล้วมันทำให้เขาอะ รู้สึกไม่ดีอะค่ะ คือในมุมนึงเนี่ยเขาอะรู้สึกว่าตัวคุณอะเป็นคนที่เหมือนแบบเหมือนมีอนาคตร่วมกันหรือว่าเป็นคนที่คิดในทิศทางเดียวกันนะคะแล้วแต่ว่ามันมีบางคนเหมือนไปเป่าหูหรือไปพูดหรือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นการแปลความผิดของเขาเองก็ได้นะคะมันเป็นได้อย่างนั้น ไปแปลความว่า ไปแปลความเรื่องนั้นในแง่ที่ไม่ดีอะค่ะ เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยเหมือน คุณสังเกตดูว่าเขาเหมือนจะไม่ค่อยให้คุณเข้าใกล้คุณเขาสักเท่าไหร่อะค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มที่เขาจะหายออกไปจากวงสังคมคุณเลยนะคะ ออกจากตัวคุณบางคนโดนบล็อกบางคนแบบหายไปเลยอะค่ะ ถ้าเกิดอันนี้มันเป็นกลุ่มคนหมู่มากเนี่ยค่ะ จะหมายถึงครอบครัวหรือว่าคนที่ทำงานหรืออะไรพวกนี้นะคะ แต่เขาก็ยังมองว่าตัวคุณเนี่ยเป็นเหมือนเป็นทีมเดียวกับเขา ประมาณนี้ค่ะ แต่สิ่งที่เขาได้ยินมา เนี่ยค่ะ มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็เขารู้สึกว่า ตอนนี้เขาต้องเหมือนสร้างเกราะกำบังหรือสร้าง boundaries อะค่ะ ขอบเขตของตัวเองก่อน แล้วยังไม่ให้คุณเข้ามานะคะ เพราะว่าดูเขาตัดสินใจไม่ได้ว่าตกลงตัวเองจะเชื่ออะไร คือจะเชื่อคนอื่น หรือว่าจะเชื่อตัวเองดี ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันนะว่า แล้วจริงๆอะ จริงๆความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะมันคืออะไรนะคะ มาดูซิว่าคนที่คุณนึกถึงเนาะ เขารู้สึก ที่แท้จริงมันคืออะไรนะ แปดเหรียญ The Star ค่ะ Death จริงๆแล้วว่าในมุมนึงนะคะ คือเขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันอาจจะไปถึงจุดที่ เขาเรียกว่า มันต้องมีการจบลงในบางอย่างอะค่ะ จบลงบางอย่าง เช่นมันอาจจะต้องความสัมพันธ์มันจะต้องคืบหน้ากว่านี้หรือเปล่า จากแฟน ต้องมั่นคงเลยไหม หรือว่าจากเพื่อนมาเป็นแฟน หรือ จากแฟนคือเลิกไปเลยแบบนี้นะคะ แต่ว่าในถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะต้องคือเขาเหมือนจุดถึงจุดที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วอะค่ะ แต่ว่าในทางนี้ทางนั้นน่ะ ไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหนก็ตามเนี่ย ความสัมพันธ์จะเป็นทิศทางไหนก็ตาม เขายังมีความคาดหวังว่าเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณอยู่อะค่ะ อยากจะมีชีวิต ที่เป็นเพื่อนกัน รู้สึกว่ายังติดต่อกันได้ ยังแบบมีความปรารถนาดีต่อกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณสองคนน่ะไม่ได้เพิ่งคบกันหรือเพิ่งรู้จักกันมาหมาดๆนะคะ มันรู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็มีสิ่งดีๆร่วมกันนะ อีกมุมนึงนะ รู้สึกได้ว่า ถ้าคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานแล้วคุณแอบชอบกันอยู่อะ เขาเหมือนมีแนวโน้มเขาจะลาออกนะคะ อันนี้อีกมุมนึงเนาะ เหมือนมีแนวโน้มว่าเขาจะลาออก แล้วก็ เขาก็เลยเหมือนประมาณว่าจะต้องไปอะค่ะ จะต้องไป ก็เลยเหมือนพยายามห่างๆคุณ ใช่ พยายามห่างๆคุณไว้อะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปแล้ว อันนี้คืออีกมุมหนึ่งนะคะ รู้สึกแบบนั้น อ่ะ ทีนี้ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณ stop ค่ะ หยุดค่ะ หยุดในการไปสนใจเขา หยุดในการที่จะพยายาม approach เขา พยายามเข้าหาเขาอะค่ะ ตอนนี้หยุดก่อน ไปช่วงเวลาหยุด เพราะว่าต่อให้คุณอะพยายามจะแทรกตัวเข้าไปคุยกับเขาขนาดไหนนะคะ เขาจะไม่คุยนะคะ เขาจะไม่คุย เขาจะพยายามวิ่งหนี พยายามเดินออก พยายามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขายังตกลงกับตัวเองไม่ได้นะคะ ยังตกลงกับตัวเองไม่ได้ว่าตกลงว่าจะรู้สึกกับคุณยังไง หรือว่าจะจัดการกับความรู้สึกที่มีต่อคุณยังไงบ้าง เขายังงงอยู่เลยอะค่ะ ฉะนั้นเราต้องปล่อยให้เขาไปนะคะ stop หยุดก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าคุณทำอะไรมากไปกว่านี้ค่ะ ดูแล้วเนี่ยมีแนวโน้มว่าเขาอาจจะแบบอารมณ์เสียระเบิดอารมณ์ใส่คุณก็ได้นะคะ มีแนวโน้มประมาณนั้นเลย ฉะนั้นหยุดก่อนเนาะสำหรับกองที่3นะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรเนาะในช่วงนี้นะคะ ปล่อยให้นางเป็นของนางไปนะคะ ไม่ต้องไปสนใจนางมาก อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับกองที่3เนาะ ขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ Subscribe ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มากองที่4นะคะ มาดูกันว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ย มันแปลว่าอะไรหรือมันมีเขารู้สึกอะไรยังไงนะคะ ถึงทำแบบนั้น อ่ะ 9ไม้เท้า 2ถ้วย 7ดาบ engagement ring แหวนมั่นนะคะ make a decision ตอนนี้คนดูคลิปนี้กองนี้คือตื่นเต้นแล้วนะ มีแหวนมงแหวนมั่นอะไรมาด้วย โอเค คนนี้เขาทำตัวประหลาดไหมคะ ทำตัวเหมือนแบบเลิกๆลักๆไหม เขาดูแล้วมีความรู้สึกว่าเขาอะค่ะ อยากจะคบคุณจริงจัง เหมือนอยากจะบางคนอยากจะขอแต่งงานนะ สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์จริงจังอยู่แล้วนะคะ แล้วกำลังแบบ เอ๊ะ มันจะถึงช่วงแต่งงานแล้วหรือเปล่า มันถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เขาเหมือนจะขอแต่งงานหรือเปล่า รู้สึกแบบนั้นนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนหรือว่ายังงงๆนะ เขาว่าอยากจะ เนี่ย เขาอยากจะมาแลกถ้วยเห็นไหม เขาอยากจะแสดงออกถึงความรักให้กับคุณนะคะ แต่ว่า ไม่กล้า เขาไม่กล้า เขาเหมือนแบบ จะดีหรือเปล่า จะทำดีไหม จะเป็นยังไง คือคิดเยอะมากค่ะ แล้วก็ มันจะต้อง เนี่ยบางคนมันมีเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวด้วยนะคะ ครอบครัวอาจจะหมายถึงว่า เอ้ย ต้องไปคุยกับครอบครัวคุณหรือเปล่านะคะ ต้องให้ครอบครัวคุณอนุญาตก่อนไหมนะคะ กำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าความสัมพันธ์จะจริงจังไหม เนี่ยบางคนเนี่ยมันมีเรื่องของการมั่นนะ หรือการขอคบอย่างจริงจังนะคะ และมันก็มีเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเข้ามาด้วย ครอบครัวจะมีส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่เหมือนเขายังแบบแอบๆแล้วก็ค่อยๆทำ เรียกว่าค่อยๆทำไหม ค่อยๆเนี่ยค่ะ ค่อยๆแอบลงมาลงมานะ แต่ถามว่าใจนิ่งไหม ใจไม่นิ่งแล้วนะคะ ใจเหมือนแบบตุบๆตบๆตุบๆตบๆมาแล้วเหมือนแบบฉันจะต้องวิ่ง ฉันจะต้องวิ่งให้ได้ ฉันจะต้องทำ ฉันจะต้องทำนะ แต่มุมมึงดูสิ นางก็กังวลน่ะ ดูแบบกังวล ดูเหมือนเฮ้ยจะทำดีไหม เฮ้ยมันคบกันแล้วมันจะหนักหรือเปล่า เขาก็มีความกังวลตัวเองอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยคบแล้วแบบ จะเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ คุณจะคาดหวังอะไรกับเขาไหม จะคาดหวังอะไรกับเขามากไปกว่านี้อีกหรือเปล่านะ แต่ใจจริงแล้วคืออยากจะเป็นสองถ้วยแหละ อยากจะรัก อยากจะมอบถ้วย มอบความรู้สึกดีๆให้นะคะ ในบางคนเนี่ยมีความรู้สึกแวบขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือเขาว่าอยากจะคบหากับคุณสองคน แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะบอกคนอื่นนะคะ เหมือนแบบอยากจะขอคบ อยากจะขอจริงจัง แต่ว่าถ้ามันจะต้องเหมือนบอกคนอื่นข้างนอกอะค่ะ บอกสู่โลกภายนอก บอกเพื่อน บอกครอบครัว บอกอะไรเงี้ยค่ะ เขายังไม่ เขากังวลนะคะว่า ไม่กล้าบอก หรืออยากจะคบหากันแบบเงียบๆก่อนได้ไหม ลักษณะนี้นะคะ นะทีนี้มาดูสิว่าแล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง จริงๆขึ้น2ถ้วยแล้วก็ถือว่าแฮปปี้นะ แต่ดูอีกหน่อยสิว่า ยังไงบ้าง ความรู้สึก ของเขาที่มีต่อคุณนะ 3ดาบ 2เหรียญ ไฮโดรแฟนค่ะ เขาอะกังวล เขารู้สึกดีกับคุณ แต่เขากังวลว่ากลัวว่าเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะ หรือว่าการแต่งงาน ถ้าสมมติว่าจะไปถึงจุดที่จะแต่งงานนะคะ เขากลัวเรื่องการแต่งงานนะคะ เขากลัวการผูกมัดแบบที่มันมีพิธีการทั้งหลายอะค่ะ ด้วยว่าเรื่องเงินด้วยมั้งคะ ด้วยเรื่องเงิน เขารู้สึกกังวลเรื่องเงินนะคะ ว่าถ้าจะแต่งมันต้องมีพิธี มันต้องมีพิธี มันใช้เงินนะ มันมีสินสอดอะไรพวกเนี้ย อาจจะคิดเรื่องพวกนั้นนะคะ มันใช้เงินเยอะอะ มันจะดีหรือเปล่า เขาไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้น อาจจะแบบ ถ้าจะแต่งก็ขอแบบแต่งเงียบๆได้ไหม ผูกข้อไม้ข้อมือไม่ต้องเอิกกระเริกอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับคนที่แบบยังไม่ได้ความสัมพันธ์แบบจริงจังขนาดนั้นเนาะ เป็นแบบทั่วไปหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย เขาอะ เขาอยากคบอย่างที่บอกค่ะ เขาอะรักคุณแต่เขาอยากคบแบบเงียบๆ ยังไม่ได้อยากบอกใครหรือว่าในอีกมุมนึงคือยังไม่ได้แบบ มันไม่ใช่ว่าไม่จริงจังนะ มันเหมือนอยากคบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อยากคบเป็นแบบสองคน สองคน สองคนงี้ไปก่อน นะ รู้กันสองคนอย่างเงี้ยไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องบางอย่างหรือว่าเขาเป็นคนที่ มีความเหมือนเผื่อใจตลอดเวลาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เหมือนเผื่อใจว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เขาต้องการความชัวร์ตลอดเวลาเลยนะคะ ทีนี้มาดูซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณนะไพ่ Connect with your soul family ค่ะ จริงๆไพ่ ไม่ได้แนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเขามากนะคะ แต่จะเป็นแนะนำเรื่องคุณมากกว่าค่ะว่าตอนนี้ช่วงนี้คุณห่างๆกับที่บ้านหรือเปล่านะคะ มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะ ไม่ค่อยได้คุยกับที่บ้านนะคะ ที่บ้านเพื่อนฝูงอะไรพวกนี้นะคะ ลองติดต่อเพื่อนติดต่อครอบครัวที่บ้านคุยโทรคุยกับเขาดูอะค่ะ ติดต่อบ้าง เพราะว่าเหมือนสายใย เวลาที่เราเหมือน ครอบครัวของเราหรือเพื่อนเราเนี่ยค่ะ มันเป็น soul family มันเป็นเหมือนครอบครัวทางจิตวิญญาณของเราอะค่ะ เขาเป็นคนที่รู้เราดีที่สุด เขาเป็นคนที่ เห็นเรามาแต่ไหนแต่ไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้ว่าคุณเป็นใคร เรียกว่าคุณเป็นใครดีกว่า พอคุณได้ connect กับพวกเขาได้พูดคุยได้มีความสุขได้ไปกินข้าวด้วยกันได้คุยด้วยกันนะคะมันจะทำให้คุณรู้ตัวค่ะ รู้สึกตัวว่าฉันเป็นคนที่มีคนรักนะ เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่มีคนรักจริงๆนะคะ มันก็จะทำให้ ตัวเขาเนี่ยค่ะ มันมีผลกับตัวคนอื่นด้วยนะคะ มันมีผลกับตัวเขาด้วยเนี่ยว่า เขาอาจจะทำให้เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่มั่นคงในตัวเขาเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะของ2ถ้วยที่ขึ้นมาเนี่ย2ถ้วยคือคนที่มีถ้วยทั้ง2ใบเต็มเหมือนกันแล้วมาแลกกันนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่แน่ใจว่าคุณเป็นคนที่มีถ้วยเต็มหรือเปล่าอะค่ะ ถ้วยเต็มหมายถึงว่าเป็นคนที่รักตัวเองไหมเป็นคนที่ fulfill ตัวเองได้หรือเปล่าเติมเต็มตัวเองได้หรือเปล่าเขา ไม่แน่ใจว่าเขามีแนวโน้มที่จะคิดว่าไม่แน่ใจว่าตัวคุณน่ะจะมาเรียกร้องหรือมาขออะไรจากเขาหรือเปล่านะคะ เมื่อคุณไป connect กับ family ของคุณมัน connect กับเพื่อนของคุณครอบครัวของคุณนะคะมันจะทำให้คุณน่ะแสดงด้านของความที่ฉัน เป็นคนเต็ม เป็นคนเต็มในตัวเองแล้วไม่จำเป็นต้องขอจากเธอ นึกออกไหมคะเหมือนประมาณว่า อ้าวฉันรักตัวของฉันเองฉันมีความสุขของฉันเองและฉันมีความสุขมากจนสามารถที่จะแชร์ให้กับคุณได้นะลักษณะเนี้ยค่ะพอเขาอะสัมผัสได้ถึงจุดนั้นปุ๊บอะเขาจะมีความมั่นใจว่า ความรักครั้งเนี้ยมันเป็นการแชร์ซึ่งกันและกันไม่ใช่ความขาดไม่ใช่คนใดคนหนึ่งขาดแล้วก็มาขอจากอีกคนหนึ่งค่ะ ความสัมพันธ์มันควรที่จะ แบ่งปันกัน อย่างเท่าเทียมกันอย่างพอเหมาะพอดีกันนะคะไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งขาดคนใดคนหนึ่งให้มากเกินไปซึ่งคนนี้เขาต้องการความแฟร์นะคะคนนี้เป็นคนที่ต้องการความแฟร์มาก ลองสังเกตดูว่าเขาจะเหมือนแบบ ไม่เอาเปรียบคุณ แต่ก็ไม่ได้ให้อะไรมากมายอะคือเหมือนว่ามันพอๆกันอะถ้าคุณให้เขาก็ให้เท่ากัน ถ้าคุณไม่ให้เขาก็ไม่ได้ว่าจะใจร้ายกับคุณนะ แต่ก็คือมันจะอยู่ในระดับที่เท่าเทียมกันนะคะ ฉะนั้นไพ่ก็เลยขึ้นมาว่าให้คุณเนี่ยไป connect กับ soul family ของคุณค่ะ เพราะนั่นคือแหล่งที่จะทำให้เหมือน confirm กับคุณว่าคุณเป็นที่รักจริงๆนะคะ แล้วทีเนี้ยมันจะทำให้เขาอะรู้สึกมั่นใจในตัวคุณมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะมาขอความรักจากเขาจะมาขออะไรจากเขานะคะ ประมาณนี้นะเป็นกองที่ลึกซึ้งเหมือนกันนะ ก็ดีใจด้วยสำหรับกองนี้นะคะ ถ้าได้แต่งงานแล้วก็บอกกันด้วยนะ ก็ จบแล้วสำหรับกองที่ 4 นะคะ ขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ Subscribe นะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ